ฮัลโหลโอ้โอ้ สวัสดีค่ะ ชื่อ เอ่อ เอาใหม่ สวัสดีค่ะ ชื่อวิลาสินี ภักดีสอนนะคะ ชื่อเล่นชื่อกาฟิล มาจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ก็ถ้าจะให้พูดถึงไอดอลนะคะ ก็น่าจะเหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็คือพ่อกับแม่อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับตัวหนูเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคุณแม่นะคะ พอพูดถึงแม่แล้วเนี่ย ก็คือเราเข้าใจได้เลยอะว่าแบบ เออทำไมถึงเป็นฮีโร่ของเราเงี้ยค่ะ ก็ถ้าอยากจะทำหนังเกี่ยวกับไอดอลของเรา ก็คือคุณแม่เนี่ยนะคะ ก็น่าจะทำเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ คำสั่งสอน ของคุณแม่ค่ะ ก็คือในหนังเนี่ยก็จะเปิดมาเป็นตัว ตัวละครที่เป็นตัวละคร เอกอะนะคะ ก็เปิดดูช่วงชีวิตของแต่ละ เอ่อ เรียกได้ว่าเปิดดูรูปตัวเองตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่ เอ่อ เป็นเด็ก แล้วก็เป็นวัยรุ่น จนเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแต่ละช่วงชีวิต พอเปิดไปหน้าแรกก็ตอนที่ตัวเองเด็ก ก็จะเจอเรื่องราวเหตุการณ์ที่ทำให้ได้รับคำสั่งสอนของคุณแม่เข้ามา ทำให้แบบเจริญเติบโต เออ เป็นเด็กที่ดีขึ้น ได้รับมุมมองที่ดีๆนะคะ ไม่ได้เป็นเด็กเกเรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาช่วงชีวิตวัยรุ่นก็ได้รับคำสอนของคุณแม่หลายๆอย่าง ทำให้แบบ เออ เดินในทางที่ถูกอะไรเงี้ยนะคะ จนมาเรียนจบทำงาน จนพอมาถึงหน้าสุดท้ายเนี่ยอยากให้เป็น เอ่อ รูปของแม่กับตัวลูกสาว แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือมี ลูกของลูกสาวอีกที นั่นก็คือคุณแม่เนี่ยกลายเป็นว่า เออ เป็นคุณย่าเป็นคุณยายแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะให้เห็นว่าในทุกก้าวย่างของชีวิตเนี่ย เอ่อ คำสอนของแม่เนี่ยสำคัญ คำสอนของแม่เนี่ยช่วยพยุงให้ทุกๆคนเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นเป็นคนดี แล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อ ลูกเนี่ยก็จะได้ใช้คำสั่งสอนของแม่เนี่ยสอนลูกหลานของตัวเองต่อไปเงี้ยค่ะ ตอนสุดท้ายก็อยากให้จบมีเสียงเรียกของเด็กน้อยอะไรเงี้ยนะคะ เรียกว่าคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็หันไปก็เป็นภาพของ เด็ก ก็คือเป็นภาพของหลานกับคุณแม่ยืนอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ